คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการประเด็นเด็ดเจ็ดสี จบแล้วชมรายการติดลมบนค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการยิ่งคุยยิ่งลึก จบแล้วชมรายการกระจกหกด้าน ต่อด้วยรายการชุมทางฮอตโชว์ค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการวันลุมพินีฮีโร่ต่อด้วยรายการสเก็ตข่าว Special ค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการดวลเพลงดังพลังอาชีพจบแล้วชมรายการช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสี และละครชุดฟ้ามีตะวันค่ะ เริ่มต้นประหยัดไฟด้วยการใช้เท่าที่จำเป็นนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดชาติลำชี ต่อด้วยซีรีส์ตัวแทนค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้พบกับมิกทองระยาและเจนนี่ชยิสรา ในละครชุดพรหมพยศ ต่อด้วยละครชุดไม่สิ้นไร้ไฟสวาทค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการ Walk In ต่อด้วยรายการ Motor Channel ค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการชุมทางฮอตโชว์ต่อด้วยละครชุดฟ้าหินดินทรายเสนอให้ชมเป็นตอนจบค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่อง 7 HD ขอเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยรายการเจ้าข่าวเช้า จบแล้วชมรายการเช้านี้ที่หมอชิด ต่อด้วยรายการสนามข่าวเจ็ดสี รายการสนามข่าวกีฬา และรายการเงินทองของจริงค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดไม่สิ้นไร้ไฟสวาทต่อด้วยรายการชิดจอรอดู และรายการประเด็นเด็ดเจ็ดสีค่ะ งดเหล้าเข้าพรรษาให้สมองได้ฟื้นฟู คุณทำได้จากสสสนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมซีรีส์ตัวแทน ต่อด้วยข่าวภาคค่ำและรายการเส้นทางบันเทิงค่ะ การอ่านหนังสือช่วยเสริมสร้างประสบการณ์นะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการถกไม่เถียง ต่อด้วยละครชุดชาติลำชีค่ะ สุขภาพที่ดีขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเองนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการไทยรักสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการวันลุมพินีฮีโร่สต่อด้วยรายการยิ่งคุยยิ่งลึกค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมห้องข่าวภาคเที่ยง จบแล้วชมรายการยิ่งคุยยิ่งลึก ต่อด้วยรายการเที่ยงบันเทิงสด และรายการกระจกหกด้านค่ะ